สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลำคนบุรีรัมย์พลัดถิ่นนะคะ วันนี้วันจันทร์แล้วค่ะ มาออกไปทำงานด้วยกันนะคะ มาออกไปทำงานด้วยกันเถอะค่ะวันนี้นะคะ ลุยค่ะ วันนี้ลุยสู้ๆนะคะ ทำงานจ้าพี่น้องทำงานวันจันทร์จ้า วันจันทร์แล้วจ้าทำงานนะจ้า อู้พระจันทร์นะคะ พระจันทร์บนท้องฟ้านะคะ เมื่อคืนพายุเข้านะคะ ตอนขับรถมาทำงานนะคะ ต้นไม้หัก โค่นล้มมาทาง ที่เราขับรถนะคะ บนถนน ต้นไม้ยังล้มอยู่เลยนะคะ เกือบแล้วไหมคะ เราก็เจอฝูงกวางเป็น10ตัวเลยนะคะ ดีที่ว่าเราขับรถช้าๆนะคะ ไม่งั้นก็เจอแจ็คพอตค่ะ แต่ก่อนจะเจอฝูงกวางเราก็เจอกระต่ายน้อยแล้วค่ะ เจอกระต่ายน้อยนะคะ กระต่ายน้อยวิ่งข้ามถนนนะคะ เราก็เตือนสติตัวเองแล้วว่า น่าจะเป็นลางบอกเหตุเรานะคะ เราก็เลยชะลอรถช้าๆตรงทางโค้งพอดีนะคะ ก็เลย เห็นกวาง 4-5 ตัวสุดท้ายข้ามถนนพอดีนะคะ ก็ถือว่ากระต่ายน้อยมาเตือนสติเรานะคะ เดี๋ยวเข้าไปทำงานก่อนนะคะ เดี๋ยวมาคุยกัน หลังเลิกงานต่อค่ะ เข้าไปทำงานแล้วนะคะ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้คนไทยในต่างแดนทุกๆคนนะคะ Good morning ที่ทำงานของเราค่ะ เช้าวันจันทร์นะคะ 5:30ค่ะ บรรยากาศวันนี้นะคะ วันจันทร์โรงงานของเรา เราจะเข้างานอาทิตย์นี้กะเช้านะคะ เข้า6 โมงเช้าเลิกบ่าย 2:36นะคะ ไปทำงานแล้วค่ะ มาจากพี่น้องจ๋าได้เวลาพักยกแรกแล้วนะคะ ยกแรก 8:10 นนะคะ พักรอบแรกนะคะ น้องสาวลาค่ะ น้องคิดพักแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพักมา20 นาทีเท่านั้นเองนะคะ พาพี่พาน้องเร่งนะคะ แค่ขึ้นมา ขึ้นบันไดมาแล้วก็เดินมาจากจุดที่ทำงานเราก็ใช้เวลาเกือบ10 นาทีแล้วนะคะ เข้าห้องน้ำอีก เราก็ต้องรีบไปกินข้าวนะคะ ทำงานตอนเช้าไม่ได้กินอะไรมากมายนะคะเอาแต่ผลไม้แล้วก็ขนมปังแล้วก็น้ำ มาดื่มเฉยๆนะคะ ไปแล้วค่ะ มาด้วยค่ะน้องว่ามาด้วยค่ะปกติทางโรงงานก็มีน้ำมีอะไรให้กินนะคะ แต่เราก็พกมาจากบ้านนะคะ ตู้กาแฟก็มีหมดนะคะ วันนี้ไปเอาโกโก้ดีกว่า น้ำก็มีให้นะคะก๊อกน้ำค่ะ เดี๋ยววันนี้ขอดื่มโกโก้ร้อนดีกว่านะคะกับขนมปังนะคะ โกโก้ร้อนนะคะตัวไหนเนาะไม่ได้กินนานแล้วเดี๋ยวนี้
Geert was there and the builder and Etje and
เอานมนะคะโกโก้นม แล้วก็กดสตาร์ทเลยค่ะ
quite
เนี่ยค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ
I don't know if it is that.
มีหมดนะคะกาแฟเอสเปรสโซ่ กาแฟดำคาปูชิโน่ลาเต้ก็มีหมดนะคะ เรากินโกโก้ร้อนนะคะวันนี้เราจะดื่มโกโก้ร้อนนะคะ โอ้ยร้อน
ร้อนต้องผสมน้ำนะ งั้นกินไม่ทันหรอก
ร้อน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 โกโก้ร้อนนะคะ แล้วก็มีขนมนะคะ ขนมอย่างนี้มากินนะคะ เดี๋ยวจะกินข้าวแล้วค่ะจะหมดเวลาแล้วนะคะจะหมดเวลาแล้ว ตอนนี้พักเบรกที่สองนะคะพักเบรกที่สอง มีเวลาพักแค่15 นาทีนะคะ แล้วทีนี้ที่ทำงานนะคะเดินมา500 กว่าเมตรแล้วขึ้นบันไดอีก26 ขั้นนะคะ เนี่ยค่ะ ที่ทำงานนะคะทำงานกับ อาหารนะคะ เครื่องอุปโภคบริโภคต้องเซฟอย่างนี้เลยค่ะแล้วโควิดมานะคะโควิดมาก็ต้องใช้ผ้ากัน เปื้อนแบบนี้นะคะผ้ากันปากปิดปากหรือผ้ากันเปื้อนก็มี ถุงมือก็มีนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูถุงมือนะคะถุงมือ Make in Thailand นะคะ Make in Thailand อุ้ยสงสัยหวยออกแล้วพี่สาวส่งข้อความมา เดี๋ยวดูหวยดูก่อนนะคะรุ่นหวยก่อนค่ะ ดูพี่ลีสิคะสวัสดีค่ะพี่ลี พี่เขาทำงานด้วยกันนะคะ พัก15 นาทีนะคะเดี๋ยวต้องลงไปอีกแล้วค่ะวิ่งเหมือนจรวดเลยค่ะยังไม่ได้เข้าห้องน้ำเลยนะคะ เดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อไปนะคะ
บอกเขาชื่อเต็มด้วยบรูซลี
พัก ยกที่2ค่ะ15นาทีเท่านั้นนะคะ โควิดระบาดค่ะ กาดอย่าตกค่ะโควิดระบาดกาดอย่าตกนะคะเดี๋ยวลุ้นหวยก่อนนะคะ
อากาศดีวันนี้
อากาศดีนะคะวันนี้พักเบรก3นะคะเบรกที่3ครึ่งชั่วโมงนะคะ
พักเที่ยงกินข้าว
ดูน้องกินแกงขี้เหล็กนะคะแซ่บหลาย แซ่บบ่นาง
แซ่บหลาย
แซ่บแซ่บสู้ๆมีแหงสู้ <laughs> ใช่แกงขี้เหล็กแกงขี้เหล็ก
แช่แข็ง ทำเสร็จแล้วก็แช่แข็ง
อ๋อโอเค
3 อาทิตย์ที่แล้ว
แกงขี้เหล็กดูเนี่ยกับข้าวคนไกลบ้าน
แกงลาว
อากาศดีค่ะพี่น้องพักเบรก3นะคะ พักเบรก3แล้วก็ทำงานอีก เกือบ2ชั่วโมงแล้วเนี่ยใช่ไหม เกือบ2ชั่วโมงแล้วเราก็เลิกกลับบ้านแล้วนะคะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยถูกเลขค่ะถูกเลขนะคะมื้อนี้ ถูกเลขค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเลิกงานจะเล่าสู่กันฟังนะคะ รอให้เลิกงานก่อนนะคะเดี๋ยวคุยกันใหม่ค่ะ ขอกินข้าวก่อนจะได้ไป ทำงานต่อนะคะ สวัสดีค่ะ ทักทายกันอีกรอบนะคะหลังเลิกงานนะคะเพิ่งเลิกงานค่ะแล้วก็มาถึงบ้านนะคะ เข้างาน6 โมงเช้านะคะเลิกงาน 18:30 น.นะคะ ตอนนี้ก็ทุ่มกว่าๆแล้วนะคะก็เพิ่งมาถึงบ้านแล้วก็อุ่น อาหารกินนะคะ พอดีงานเยอะงานแพ็คค้างเยอะก็เลยต้องทำโอนิดนึงนะคะ ทำโอช่วยเขานิดนึง เราก็ได้เงินเพิ่มด้วยนะคะ กินพายรองท้องค่ะมินิพายนะคะ ใส่ชีสนะคะ ลูกสะใภ้แฟนทำให้ เย็บผ้าให้เขานะคะเย็บผ้าม่านช่วยเขา เขาจะจ่ายตังค์ให้เราก็เลยไม่เอานะคะบอกให้เขา อบพายให้หน่อยเขาทำอร่อยก็เลย ได้พายมากินค่ะ กินรองท้องก่อนค่ะแล้วค่อยทำอาหารไทยนะคะ นั่นเลยค่ะงานรีบเร่งตอนช่วงหยุดพักนะ วันหนึ่งอะหยุด3 ครั้งนะคะ ยกแรกก็20 นาทียก2 15 นาทีพักยก3 30 นาทีนะคะเข้างาน6 โมงเช้าแล้วก็ พักก็8 โมง 10 นาทีนะคะพักครั้งแรกพักครั้งที่2ก็10 โมงครึ่ง พักครั้งที่3เที่ยง10 นาทีนะคะ แล้วก็เลิกงานบ่าย 2:36นะคะ แต่เราได้ทำโอต่อ ก็สู้ค่ะก็สู้ทำได้จนถึง 18:30 น.นะ แต่งานยังไม่เสร็จหรอกนะคะ แต่อยู่ไม่ไหวละ เอาแค่นี้พอ แล้ววันนี้ถูกเลขด้วยนะคะ <laughs> ถูกเลขได้มา 9,000 โคนนะคะ 9,000 สวีดิชโคนนะคะ แต่ว่าหาร 5 คนค่ะ พอดีวันนั้นไปบ้านพี่เสาลักไปกินขนมจีนนะคะ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ไปกินขนมจีนก็เลยบอกพี่เขาว่ามาหุ้นกันซื้อเลขดีกว่า เพราะว่าเผื่อจะดวงจะดีจะได้ดึงกันนะคะ นี่ก็ถูกกันได้ 9,000 โคนแล้วก็หารกัน 5 คนค่ะ ก็โชคดีไปนะคะ ก็ถือว่าดวงสมพงษ์กันค่ะ พอดีหลานน้องแสงอ่ะ น้องแสงเขาฝัน ว่าทวดเขาที่ เสียไปนานแล้วมาขับรถเขาแล้วเอารถเขาไปขายทะเบียนรถเขาก็519อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย ซื้อกันลองดูหุ้นกัน5คนก็เลย โชคดี ได้ตังมาใส่กระเป๋านิดนึงมาใช้กันนะคะ เมื่อเช้านะคะ ช่วงขับรถไปทำงาน ตี 5:20 ประมาณ ตี 5:20 ออกรถไป ใกล้จะถึงโรงงานก็มีกระต่ายค่ะ กระต่ายวิ่งตัดหน้า รถนะคะ แต่เขาจะวิ่งช้าๆ เราก็เห็นเขาแต่ไกลเราเปิดไฟสูง เราก็ชะลอ ในใจเราก็นึกว่า กระต่ายต้องมาเตือนอะไรเราแล้วนะคะ คิดแบบนี้จริงๆนะคะ ก็เลยปกติจะขับรถ 70-80 ใช่ไหมคะ ถนนก็ แล้วทีนี้เราก็ชะลอรถค่ะ 50-60 นะคะ กวางค่ะ ฝูงกวางหรือเก้งเนี่ยค่ะ เป็น10 ตัวค่ะ ข้ามไปได้ประมาณ 6-7 ตัวแล้วเห็นแต่ลูกตาแดงๆอะ แล้ว3ตัวสุดท้ายเราเห็นพอดีเขาก็เดินแบบใจเย็นมากเลยนะ เดินข้ามถนนนะคะ พอเดินข้ามถนนเสร็จเราก็ชะลอมองเขาแล้วค่ะ มีการหันมามองเราอีกนะคะ <laughs> มองเราเฉยเลยนะคะ คงจะงงนะคะ ว่าทำไมมันรอดูอะไรคะ รอค่ะ รอค่ะ รอ พวกคุณและครอบครัวของคุณวิ่งข้ามถนนมาฉันก็เลยจอดรอค่ะ ก็มองเขากลับไปนะคะ กวางก็ถือว่าโชคดีนะคะ เมื่อคืนก็พายุ ลงหนักด้วยนะคะ โชคดีที่ตื่น ตี 4:20 แล้วพายุก็สงบค่ะ แต่หลังจากเจอกวางไปแล้วนะคะ ขับรถไปประมาณสัก 100-200 เมตรนะคะ ต้นไม้ค่ะ หักโค่น ฝั่งขวามือที่เราขับเลนขวาโค่นเต็มถนนเลยค่ะ ใหญ่มากเลยค่ะ เราก็ต้องเอบหลบไปทางซ้ายนะคะ ดีนะคะ ออกไปทำงานช่วงเช้าๆแล้วไม่มีรถมากมาย คือเป็นครั้งแรกที่เห็นต้นไม้หักโค่นกลางถนนแล้ว มาทางเลนขวาเราอีกนะคะ เมื่อเช้าก็เหตุการณ์ก็เยอะ เหมือนเตือนเราให้เรามีสตินะคะ เวลาขับไป ก็ออกจากหมู่บ้านไปสักพักใหญ่ ตอนแรกก็เจอถังขยะลอยมาอยู่หน้าถนน2ถังค่ะ ถังใหญ่ๆนะคะ ถังดำ เตือนเราตั้งแต่ออกจากบ้านแล้วนะคะ ยัง นึกเลยว่าตอนตื่นมาตอนตี 4:20ว่าทำไมพายุ แบบ ลมกันโชก แล้วก็ทั้งฝนทั้งลมนะคะ จนนึกว่าจะต้องปลุกแฟนให้ไปส่งหรือเปล่า เพราะเราก็ไม่กล้าจะขับรถไป คือมัน ลมแรงยิ่งอยู่ใกล้ทะเลนะคะ แล้วก็ต้นไม้หน้าบ้าน กอหญ้าที่แห้งๆยืนตายก็พัด แล้วก็ลม ตีฝนมากระทบกับหน้าบ้านเราเนี่ยค่ะ ตรงที่นั่งเล่น แล้วก็เป็นกระจกก็เห็นแบบแรง พอสักพัก แล้วก็โอ้หยุดเถอะเนาะเหมือนอธิษฐานหรืออะไรเงี้ย หรือถึงเวลาที่เขาจะหยุดแล้วแบบหยุดเงียบไปหมดเลย แล้วเราออกจากบ้านไม่เปียกอะไรเลย ออกจากบ้านเปิดประตูไปแล้วก็ไปขึ้นรถนะคะ ไม่มีเม็ดฝนเลยนะ มันเหลือเชื่อมาก ตี 4:20เราตื่นแล้วก็ ล้างหน้าเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ ใส่แพ็ค กระเป๋าไปทำงานอาหารนิดๆหน่อยๆแล้วก็น้ำ1ขวดนะคะ ก็เหลือเชื่อมากน่ากลัวตอนตื่นตอนตีสองเอ้ยตี 4:20นะ ยังลมกันโชกแรงๆเลยนะคะ พอเราเตรียมตัวเสร็จเรียบร้อยออกมาจากห้องน้ำเอ้า เงียบกริบไปหมดเลย ขนาดเปิดประตูไปไม่มีเม็ดฝนให้เปียกเสื้อกันฝนเราเลยนะคะ ก็ถือว่ารอดตัวไป เจออะไรหลายๆอย่างนะคะวันนี้เช้าวันนี้ ครั้งแรกก็เจอพายุฝนที่บ้าน ครั้งที่สองเจอถังขยะนะคะ 2ถังอยู่สีดำทะมึนอยู่กลางถนน ครั้งที่สามก็เจอกระต่ายน้อยวิ่งข้ามถนนเหมือนมาเตือนสติเรานะคะ วิ่งแบบใจเย็นมากกระโดดจ้องย่องย่องย่อง พอเลยจากกระต่ายน้อยไปไม่กี่ เม็ด กวางหรือเก้งเป็นฝูงมาอีก ไม่ใช่ปกติมีแค่3ตัว5ตัว อันนี้มันมาเป็นฝูงเลยค่ะ นับไม่ได้เลยพวกที่เขาเดินเข้าในป่า แล้วก็พวกที่เดินข้างหลัง เราเห็น3ตัวแล้วเขาจะยืนมองเรามา แบบมองไปก็จะเห็นตาส่องกลางคืนนะคะ ถ้าเราขับรถเปิดไฟสูงเราก็จะเห็นลูกตาเขา เดินเรียงกันมาแต่ไกลแล้วเราก็ชะลอรถนะ มีสตินะ จอดรอให้เขาไปไกลๆก่อนนะคะ มันคือ อันตรายที่สุดในการขับรถแถวสวีเดนนะคะ ช่วงพลบค่ำแล้วก็ช่วงเช้ามืดนะคะ จะเจอบ่อยมากพวกเก้งกวางนะคะ ก็ถือว่าผ่านไปอีกวันหนึ่งนะคะสำหรับเรา คนพลัดถิ่นนะคะ ก็ดีใจค่ะ วันนี้ก็ถูกเลขกันก็ถือว่า ได้มาเฉลี่ยไปก็คนละเท่าไหร่เนาะ พันกว่าเกือบ 2,000 นะคะ ก็ยังดีไปค่ะ ซื้อ200ก็ได้คนละ 2,000 ก็โอเคค่ะ เกือบ 2,000 นะคะ คนละ 1,800 น่าจะได้ 1,800 เท่ากับเราทำงานทั้งวันค่ะ 7-8 ชั่วโมงแล้วก็เหนื่อย ทั้งวันหรือ2วันด้วยซ้ำไปนะคะ ค่าแรงเรา2วันก็ถูกเลขมาก็ได้ตังค์มาใช้ค่ะ ดีใจค่ะ เป็นกำลังใจให้ตัวเองนะ นั่นแหละค่ะ วันนี้ก็มาพูดคุยกันนะคะ เดี๋ยวจะต้องทำกับข้าวอาหารไทยรสจัดๆแซ่บๆแล้วค่ะ จะได้อาบน้ำนอนพักผ่อนนะคะ นี่ก็จะ 2 ทุ่มแล้วนะ ยังไงก็มาพบกันในคลิปต่อๆไปนะคะ มาเป็นกำลังใจให้กันค่ะ สู้ๆค่ะ เราคนไทยเก่งอยู่แล้วนะคะ อยู่ในต่างแดนยังไงเราก็ต้องสู้ แล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ